นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบนมัสการพระธรรมกับทั้งพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบนมัสการแม่พ่อพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาสคณะพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป เจริญธรรมมายังสิกขมนาและสามเณรี เจริญพรฆราวาสญาติโยมผู้ใฝ่ใจในธรรมทั้งหลาย ในวันนี้อาตมาภาพ พระภิกษุณีธัมมปภามคปัญญา จะขอน้อมนำอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ 17 หน้าที่ 41 ข้อที่ 63 พระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกาย ขันธวรวรรค ตติยอัสสาทสูตร ว่าด้วยคุณของขันธ์สูตรที่ 3 ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ตราบใด สัตว์ทั้งหลาย ยังไม่รู้ชัด คุณ โดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ เครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออก ใน อุปทานขันธ์ รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ทั้งห้าประการนี้ตามความเป็นจริง ตราบนั้น สัตว์ทั้งหลาย จะออกไป หลุดพ้นไป มีใจปราศจากกิเลส หรือวัฏฏะ ไม่ได้เลย แต่เมื่อใด สัตว์ทั้งหลาย รู้ชัด คุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออก ใน ขันธ์ อุปาทานขันธ์ ในรูป เวทนาสัญญา สังขาร วิญญาณ โดยความเป็นจริงทั้งห้าประการนี้ เมื่อนั้น สัตว์ทั้งหลาย จึง ออกไป หลุดพ้นไป มีใจปราศจากกิเลส หรือ วัฏฏะได้ตติยะ อัสสาทสูตรก็เอวังด้วยประการฉะนี้แล ขอกราบรัตนานิมนต์ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี เพื่อโปรดเมตตาขยายเนื้อความในพระสูตรเพื่อความแจ่มชัดตามลำดับธรรมต่อไปค่ะ
รู้ชัดอยู่หรือเปล่า ลมหายใจเข้าเย็นสบาย ชัดในกาย ความเคลื่อนไหวของลมหายใจโดยประการ ที่มันแสดงตัวตามที่มันเป็น รู้สึกตัวถ้ารู้สึกว่ามันไม่สดใสไม่แช่มชื่นไม่อะไรก็ให้หายใจลึกๆ ปรับภูมิข้างในหน่อยเหมือนเราปัดฝุ่นนิดนึง ก็คือหายใจลึกๆ 3-4 รอบ มันจะเคลียร์พื้นที่ ตอนที่หายใจลึกๆ 3-4 รอบนี่ ต้องมีสติที่รู้อาการที่ปรากฏของลมหายใจด้วยนะ หายใจอย่างเดียวทิ้งเฉยๆนั่นก็มีกำลังน้อย มาถึงมันไปแช่ที่ไหนก่อนรู้ที่ลมหายใจเปล่า ลองสังเกตสิ เริ่มต้นปุ๊บไปที่เมื่อยก่อนละ ก็ต้องปรับหายใจลึก รู้สึกตัว หรือเริ่มต้นก็ตั้งท่าเข้าไปมุดอยู่ตรงไหนสักแห่ง ลึกหายใจลึกรู้สึกตัวอีกนะ ให้มันสดชื่นอยู่เฉพาะหน้าเนี่ยตรงหน้าเนี่ยหน้าประตูทวารทั้งปวงเนี่ย เป็นจุดสำคัญที่สุด เดี๋ยวว่า พอนั่งปุ๊บหน้ามันก็ยู่รวมกันอยู่ตรงกลาง ก็ปรับใหม่ มันผ่อนคลายเป็นธรรมชาตินี่นะ พระสูตรวันนี้คุยเรื่องขันธ์ห้าในพุทธศาสตร์คุยเรื่องอย่างเงี้ยไม่ได้ไปคุยเรื่องอื่น คุยขันธ์ห้าคืออะไร มีอะไรบ้างมีรูปประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ เวทนาอารมณ์ใจ ที่จรมา ในหลายแบบนั่นน่ะอารมณ์ใจสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ นะทางตาหูจมูกลิ้นกาย ที่จรเข้ามาและเกิดภาวะทางใจเกิดขึ้น แต่ละลักษณะธาตุ เช่นเราลมหายใจเข้าลึกๆเนี่ย ภาวะรู้สึกสดชื่นเกิดขึ้นใช่ไหม แต่หูน่ะมันทำอย่างนั้นไม่ได้ เข้าใจไหม มันก็เลยเป็นสภาพที่มันเป็นอายตนะ สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์อันเกิดขึ้นจาก ทวารทั้งหลายมันต่างกันไปคนละแบบ นะแต่มันรวมกันทางนี้ นะ ทีนี้สัญญา ความหมายรู้ต่างๆเช่น อาการเนี้ยเมื่อมันลอยตัวขึ้นมาแล้ว จิตมันจำได้ว่าต้องหลับ มันก็เลยโยกใหญ่เลยหลับใหญ่เลยนอนแล้วนอนอีกก็หลับอีกหลับง่ายหลับดีแล้วสมเพียรเนาะ นะ มันเข้าไปที่สัญญาจิตตัวนั้น ตั้งสติดีๆเลยหายใจลึกๆหายใจลึกๆรู้สึกตัว เดี๋ยวมันจะได้ถอดรหัสแล้วมันจำความแจ่มแจ้งไว้ได้ นะ สังขารการ ปรุงแต่งไปการ สังขารนี่ สังขารนี่มันก็ละเอียดนะก็พูดกันว่าปรุงแต่งนะ ครูบาอาจารย์ว่าปรุงแต่ง นะเพื่อไม่ซ้ำกับรูป คนไทยจะคิดว่าสังขารหมายถึงรูป รูปกายมหาภูตรูปสีไม่ใช่สังขารตัวนี้ ณที่นี้หมายถึง สภาพที่มันทำงานปรุงแต่งต่างๆแล้วกันเนาะ วิญญาณสภาพรู้ซึ่งมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ที่เข้าไปรู้ทางทวาร การทำงานนะทำให้เกิดการทำงานของทวารทั้งหกนะตาหูจมูกลิ้นกายและใจนะ สมบูรณ์ได้ต้องมีวิญญาณตัวนี้ นะเป็นผีโผล่ขึ้นมาตอนที่ตาเห็นรูป ตาเห็นรูปรูปที่เห็นได้สมบูรณ์ ตาก็ใช้งานได้ นะสองอย่างนี้จะเกิดสปาร์ควิญญาณธาตุ เมื่อวิญญาณธาตุปรากฏทำงานสามอย่างรวมกัน จึงจะเกิดการเห็น นะ ตืด เหมือนขั้วบวกขั้วลบขั้วอะไร ขั้วไฟอะไรพวกนี้เขาก็มี ไฟมันก็เดินนะ นี่ ทั้งห้าประการนี้ต้องรู้จักคุณของเขาก็มี คุณมันเป็นยังไงพอรู้คุณ ที่เราใช้อยู่เนี่ยเราอยู่กับกายอยู่กับอารมณ์อยู่กับ ความคิดอยู่กับความรู้สึกเนี่ย เราไม่รู้จักเขาเลยนะ ไม่รู้จักเขาเลย ต้องฝึกรู้เนื้อรู้ตัวไปเรื่อยๆรู้สึกตัวไปเรื่อยๆถ้าเราจมอยู่ในนั้นน่ะเราก็ไม่เห็นเนื้อตัวเขาตามเป็นจริงไง จมอยู่ในนั้นน่ะ ก็เลยจำเป็นต้องรู้ว่า ถ้าจะรู้คุณของเขาต้องขึ้นมายืนเห็นก่อนน่ะ ว่าเอ้ามีคุณแบบนี้ไม่ใช่หุ่มไม่ใช่แบบงมงายอ่ะ คือคำว่างมงายหมายถึงว่าเข้าไปเป็น ไม่รู้ล่ะโกรธก็โกรธ ชังก็ชังอย่างเงี้ยแล้วแต่อารมณ์เหม่อก็เหม่อไปกับเหม่ออย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้หรอก คุณโทษอะไรไม่รู้เป็นกับมันไปหมดเลยทุกเรื่องเลย เลยต้องฝึกยืนนะพุทธเจ้าสอนวิธีการที่จะรู้จักคุณและโทษและอุบายเครื่องสลัดออก นะให้ฝึกยังไงที่จะรู้เห็นสิ่งนี้ ตามความเป็นจริง เห็นนิดๆหน่อยๆอนัตตามั่งเห็นขันธ์ห้าทำงานมาอันนี้ก็ถือว่าเห็นอย่างดีแล้วก็ยังถือว่าตื้นเขิน ถ้ายังไม่รู้จักอุบาย โทษของมัน คุณและโทษ และอุบายเครื่องสลัดออกก็ มันเพลินอยู่มันก็ลงไปที่เดิมมันก็ไปที่เพลินของมันนั่นแหละ นะแล้วก็บางทีก็พื้นฐานของการ ของคุณธรรมบางอย่างนะมันยังไม่สมบูรณ์บางทีก็อาจจะรวม นึกไปทาง เพราะว่า ราคะมันยังไม่หมดโทสะยังไม่หมดโมหะยังไม่หมดเนาะ มันจะไปเจริญตรงนั้นแหละมันติดข้อง พอมันเบากายเบาใจแล้วพอได้รู้อะไรละสมใจหน่อยมันก็จะเพลินไปทีนี้มันประมาทก็มีนะ ก็เลยต้องระมัดระวังอย่าให้ประมาทบางท่าน บางรูปบางนาม ยังคงใส่ใจสังเกตความเสื่อมความทรามของการ เข้าไปผูกพันในสิ่งในขันธ์ห้าเนี่ย ว่ามีลักษณะอะไรโดยใช้กายคตาสติเนี่ยเป็นเครื่องเดิน นี่พุทธศาสตร์นี่ก็คุยกันหน่อยๆนิดๆก็ไม่ได้นะก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่พุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าถ้าคุณไม่รู้คุณโดยความเป็นคุณโทษโดยความเป็นโทษและอุบายเครื่องสลัด ก็คือเครื่องสลัดออก นะโดยความเป็นเครื่องสลัดออก บางทีมันมีสภาพทำให้รู้จักขันธ์ห้าแต่ไม่รู้อุบายเครื่องสลัดออก เพราะว่ายังเพลิดเพลินอยู่ ยังไม่รู้ยังมัวเมาก็มีนะ งั้นแต่ละขั้นตอนมันจะมี ขั้นตอนเขาจึงอย่าประมาท ระหว่างทางก็จะมีแบบหลายอย่างที่อาสวะเรามีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เข้ามา ก็ต้องระวัง อย่างคนที่เคย ชอบความสุขชอบโลกธรรมสรรเสริญทรัพย์ลาภความสบาย ระหว่างทางเนี่ยถึงแม้ได้รู้จักขันธ์ห้าบ้างแล้วแต่ยังไม่รู้จัก คุณโดยความเป็นคุณโทษโดยความเป็นโทษ เครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกก็จะติดข้องเข้าไปในอาสวะตัวนั้น มันก็จะอยู่กับแผนกับสิ่งนั้นน่ะ มีชีวิตฝากไว้กับสิ่งที่มันชอบใจนะ แล้วไม่รู้โทษของสิ่งนั้น ก็ออกไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น คำสอนพุทธเจ้าท่านก็คือเน้นว่าถ้าสัตว์ทั้งหลาย ยังไม่รู้ชัดตามที่บอกเนี่ยก็จะไม่สามารถพ้นหรือปราศจากกิเลสพ้นวัฏฏะไปได้เลย งั้นเราก็เลยต้องไม่ประมาทเนาะอันนี้ก็คุยในเมื่อพระสูตรมาแนวนี้ ญาติโยมฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะเปิดเทปฟังเนี่ย ก็ฟังไปก่อน อันนี้ก็มัน ก็ลึกซึ้งถ้าเรายังอยู่แต่ขอบนอกยัง พูดยังโกหกอยู่เลยยัง ชอบยินดีในไอ้เทคนิคเลี้ยวรถคดเคี้ยวมีอะไรซับซ้อนเนี่ยจะมาเข้ามาถึงกับเห็น ลึกคือลึก คุณโทษและเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกนี่ยากเพราะว่าเรายังร่วมกับมันอยู่ไง ยังขุกจมอยู่ในสิ่งนั้นอยู่เป็นขณะเป็นช่วงๆจะออกมาเห็นมันยากอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกรู้สึกตัววิธีคือ เอ๊ะถ้าเราจะศึกษาพุทธศาสตร์ต้องฝึกสัมปชัญญะและสติให้ดีๆรู้สึกตัวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยคลายความยึดถือที่เราไม่รู้เรื่องเนี่ย เราคลายเองไม่ได้ไงเราต้องจำเป็นต้องใส่ใจรู้เนื้อรู้ตัวไป รู้ปัจจุบันธรรมขณะต่อขณะเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนที่ให้เกิดปัญญา เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ค่อยๆถอนไอ้ที่หนักๆออก ถึงจุดอิ่มตัวพอที่ตามันใสพอแล้วมันก็จะเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นได้ นะความดำริที่จะออกจาก ความพยาบาทความเบียดความคิดเบียดเบียนความคิดที่ประกอบอยู่ด้วยเวรอะไรพวกนี้ต้องตั้งไว้ งั้นนะไอ้พวกหนักๆพวกนี้ก็จะถูกเห็นแล้วก็ถูกละได้ โดยใช้วิธีกายคตาสตินะต้องตื่นอยู่เฉพาะหน้าอยู่เสมอเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่เสมอ รู้ตื่นเบิกบานรู้ตื่นเบิกบานรู้ตื่นเบิกบานเนี้ยแค่เนี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วขั้นตอนเขาก็จะ สอนเราเพราะว่าความจริงคือความจริงเพียงแต่เรายังมองไม่เห็นเฉยๆถ้าอยู่ตรงเนี้ยเรื่อยๆตรงเฉพาะหน้าเรื่อยๆความจริงก็จะเฉลยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะให้เข้มแข็งอย่ามัวแต่ ไหลตามกระแสของอารมณ์ ภาวะที่กายกับใจมันพาไปอยู่ตลอดชีวิตอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาเอ้ย ใจละก็หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยนะ แล้วก็ฝึกรู้สึกตัวอีกเนี่ยนะปัจจุบันธรรมเนี่ยมันพ้นจากโลภโกรธหลงไง ภาวะที่รู้ชัดปัจจุบันมันเป็นตัวพ้นจากโลภโกรธหลงอะนะเป็นอมตะธรรมพระเจ้าบอกงั้นนะ เราก็จับจากตัวนี้แหละสะดวกขยันได้ละกัน ปฏิบัติด้วยกันนะ อาตมาแล้วก็ทุกคนก็เดินตามพุทธเจ้าไป วันไหนก็วันนั้นแหละรู้สึกตัวเรื่อยๆขณะต่อขณะเนี่ยเนาะสาธุ